ครับ สวัสดีครับ ช่วงบุญปี๋ใหม่นะครับ วันนี้ก็เป๋นวันเตรียมดานะครับ วันเตรียมดา ปี๋ใหม่เมียงตี้สำนักสงฆ์ห้วยทรายขาวนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาบุญมาประชาสัมพันธ์นะครับ หื้อกับศรัทธาผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ตี้จะร่วมทำบุญเป๋นเจ้าภาพนะครับ เป๋นเจ้าภาพผ้านะครับ ผ้าอาสนะนะครับ หรือผ้าตี้นั่ง ตี้นั่งตุ๊นะครับ เฮาจะเอาไปถวายเป๋นตานไว้ในวันพูกนะครับ ถวายเป๋นตานวันพูก วันพญาวันนะครับ ใผได้ทำบุญกับได้ตานผ้าอาสนะ จะได้เป๋นบุญเป๋นกุศลนะครับ ก็ท่านจะทำบุญนะครับ จะอุทิศส่วนบุญหื้อกับผู้ที่ล่วงลับไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ท่านใดที่จะสนใจนะครับ จะทำบุญเป๋นตานหื้อกับผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปนะครับ ในวันพูกนะครับ ก็เป๋นผ้าอาสนะนะครับ ตี้นั่งตุ๊นะครับ เฮาจะเอาถวายเป๋นตานในวันพูกนะครับ แล้วก็เฮาจะได้นำผ้าปูตี้นั่งตุ๊เนี่ยเอาไปใจ๊ในตี้งานพระธาตุเจดีย์ศรีชยมงคลฝนแสนห้าตี้พระพุทธบาทหนองจอกนะครับ ในวันเดือนเก้าดับนะครับ เมื่อวันตี้เฮาได้ไปยกยอดเจดีย์ตี้หั้นนะครับ ก็หันปัญหานะครับ ปัญหาตี้ว่าเฮายังบ่มีก็คือตี้นั่งตุ๊นะครับ คือผ้าอาสนะ แล้วก็สาดนะครับ อันเดียวเฮาก็ว่ากั๋นเป๋นขั้นเป๋นตอนไปนะครับ งานก็ยังแหมยาวอยู่วันพูกนี้นะครับ ขอเจิญจวนนะครับ ศรัทธาตี้เป๋นนักศีลนักบุญนะครับ ตี้จะร่วมเป๋นเจ้าภาพ ซื้อเป๋นเจ้าภาพอาสนะถวายเป๋นตานหื้อกับผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปนะครับ ตี้สำนักสงฆ์ห้วยทรายขาวนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ บอกบุญไปหื้อกับท่านที่มีความสนใจนะครับ ตี้จะถวายเป๋นตานนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ